ตลาดแล้วนะคะมีคนเขาโพสต์ว่าตลาดนัดรถไฟรัชดากำลังจะถูกรื้อแล้วปรากฏว่าแมวที่เป็นแมวจรนะคะเคยอยู่ในตลาดปกติแล้วเนี่ยคนให้อาหารก็คือพ่อค้าแม่ขาย
ใช่ครับ
เวลานี้ไม่มีคนให้อาหารแล้วเขาก็บอกว่าทำยังไงดีกับน้องแมวมีประมาณยี่สิบกว่าตัวไม่มีใครเหลียวแลผู้ใช้ Facebook ชื่อบัญชีเค้กนะคะโพสต์ภาพน้องแมวค่ะแล้วก็ข้อความขอความช่วยเหลือช่วยเหลือน้องๆแมวจรด้วยค่ะตลาดนัดรถไฟรัชดากำลังจะถูกรื้อมีแมวจรหลายตัวถูกทิ้งไม่มีใครให้อาหารเมื่อก่อนตลาดบูมก็พ่อค้าแม่ค้าช่วยกันให้ตอนนี้ตลาดร้างน้องแมวยี่สิบกว่าตัวไม่มีใครเหลียวแลน้องๆมีทั้งลูกแมวแมวแก่บางตัวเชื่องมากน่ารักทุกตัวใครพอมีกำลังรับไปเลี้ยงได้ไหมคะหรือรบกวนช่วยแชร์ให้มูลนิธิหรือหน่วยงานที่จะช่วยน้องได้ขอบคุณมาก
อืม
เนี่ยค่ะเป็นปัญหาตามมาคือเวลานี้โควิดมันกระทบจนตลาดปิดชั่วคราวไปแล้วทำยังไงกับแมวคนไม่ไปแล้วเขาจะกินอะไรส่วนทางตลาดนัดรถไฟรัชดานะคะก็ยืนยันกับทีมข่าวช่องสามว่าตลาดยังไม่ได้ปิดถาวรนะ
ครับ
เดี๋ยวจะเข้าใจไปว่าปิดถาวรแล้วจริงๆเนี่ยแค่ปิดชั่วคราวแบบไม่มีกำหนดก็คือยังไม่รู้ว่าสถานการณ์โควิดจะดีขึ้นเมื่อไหร่อะค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็เลยให้ผู้ค้าเข้ามาเก็บของกลัวทรัพย์สินจะเสียหายเพราะว่าดูแลไม่หมดไม่ทั่วถึงประกอบกับว่ามันมีฝนด้วยนะคะก็ยืนยันว่าไม่ได้ปิดยาวดีขึ้นจะกลับมาเปิดแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่
อืม นั่นสิฮะ เดี๋ยวเรารอไปเดินเที่ยวกัน